ที่โลตัสบึงกาฬมีการฉีดวัคซีนนะคะ วัคซีนต้านโควิด-19 ไฟเซอร์ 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 แอสตราเซเนกา ซิโนฟาร์ม ไฟเซอร์ บริการฉีดวัคซีนต้านโควิด-19 ที่ โลตัสบึงกาฬนะคะ หน้าร้านวสันต์นะคะ บานาน่านะคะ หน้าร้านบานาน่าที่โลตัสบึงกาฬ สำหรับผู้มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ เริ่มฉีดตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายน 64 นะคะ ก็จะมี การฉีดวัคซีนนะคะ ก่อนฉีดวัคซีน จุดคัดกรองวัดไข้ล้างมือ ลงทะเบียน เซ็นยินยอม ชั่งน้ำหนัก วัดความดัน ฉีดวัคซีนรอ สังเกตอาการ 30 นาทีนะคะ ตรวจสอบก่อนกลับบ้าน รับใบนัดฉีดเข็มที่ 2 นะคะ กรณีเข็มที่ 1 ก็มีประชาชนนะคะ มาฉีด หรือว่ามาใช้บริการเยอะเหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ เวลาประมาณ 16:30 น.นะคะ บริการฟรีเลยนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าโลตัสบึงกาฬ ถ้าเพื่อนๆ FC ท่านใดนะคะ สนใจชาวจังหวัดบึงกาฬทุกอำเภอเลยนะคะ ที่มาเที่ยวห้างโลตัสนะคะ ก็สามารถนำบัตรประชาชนมาฉีดวัคซีนต้านโควิด-19 ได้เลยนะคะ บริการฟรีค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการจะฉีดวัคซีนนะคะ ก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ ที่ห้างโลตัสนะคะ ฉีดได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ สำหรับป้าพัลล่าก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ